สัญญาณมาหรือยังคะ วันนี้วันเสาร์นะคะ วันเสาร์อ่ะน่าจะมาละ ก็เห็น alert มาแล้วนะคะ วันนี้จะมาไลฟ์สดนะคะ แนะนำสินค้าน้องใหม่ของเรานะคะ น้องใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ก็คือ ไพลนมสด Cherchom นะคะ ไพลนมสด Cherchom นะคะ เดี๋ยวก็รอสาวๆเข้ามาสักครู่หนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ น้องน้องพีทกับแม่นิดนะคะ Facebook น้องน้องพีทกับแม่นิดนะคะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ ทั้งหมด เก้า คนนะคะ ตอนนี้เริ่มเริ่มมีสาวๆเข้ามาดูไลฟ์สดก่อนแล้วนะคะ ก็วันนี้จะมาแนะนำสินค้าน้องใหม่นะคะไพลนมสด Cherchom นะคะเพิ่งออกไปล็อตล็อต หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เกลี้ยงแล้วหมดแล้วหมดมือก็แล้ว แล้วก็อ่า หนึ่งจุดสอง จะเข้าวันจันทร์ที่ สิบสาม นี้นะคะ ก็คืออีก สองสาม วันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะจัดส่งให้นะคะ ตอนนี้ยอดจองค่อนข้างที่จะแบบแน่นมากๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ใครอยากขายมีโปรโมชั่นแจกทองด้วยนะคะ แจกทองด้วยนะคะ อ่า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หลอด เปิดบิล หนึ่งร้อย หลอด แถมฟรี ห้าสิบ หลอด แล้วก็มีทอง หนึ่ง กรัม หนึ่ง วงนะคะ มูลค่า สองพัน กว่าบาทเลยนะคะ ตอนนี้ทองแพงมากๆเลยนะคะ แพงแค่ไหนก็ต้องแบบแจกกัน เพราะว่าได้เป็นโปรโมชั่นแจกทองไปแล้วนะคะ สวัสดีทั้งหมด ยี่สิบห้า คนนะคะ ทักทายก็ได้นะ ก็มองไม่เห็นคอมเมนต์ <laughs> นะคะ ค่อนข้างที่จะแบบ Facebook ไม่แน่ใจว่าปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า คือถ้ายังไงทักทายคอมเมนต์มาหน่อยค่ะนะคะ ทักทายสวัสดี morning ตอนเช้าวันเสาร์กันได้เลยนะคะ สวัสดีตอนวันเช้าวันเสาร์กันได้เลยนะคะ ส่วนคอลลาเจนนะคะ ก็ยังมีโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะคะ โปรที่แบบจัดยาวต่อเนื่องเลย แต่ว่าก็จะมีสินค้าไม่ใช่สิ ก็จะมีของแถมปรับเปลี่ยนไปแต่ละรอบไม่เหมือนกัน ซึ่งของแถมล็อตนี้นะคะ บอกไว้เลยว่าห้ามพลาด ห้ามพลาดที่สุดเลยนะคะ น่าสะสมที่สุดเลยนะคะ ดูสินะคะ แก้วเพชร แก้วหัวเพชร หรูหราหมาเห่ามากเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ใครว่างๆก็อ่าพิมพ์ พิมพ์ทักไลฟ์สดนี้หน่อย คือก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเห็นคอมเมนต์แต่ละคนหรือเปล่า คือตอนนี้ก็มองไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยนะคะ คือมีแต่คนดูไลฟ์สามสิบหกคนนะคะ สวัสดีทั้งหมด สามสิบหก คนนะคะ ก็ล็อตนี้นะคะ ห้ามพลาดโดยประการทั้งปวงนะคะ ด้วยกระบอกเช็คของเรานะคะ พรีเมียมนะคะ มีจำนวนจำกัด จำกัดที่สุดเลยนะคะ แค่ไม่กี่ชิ้นเท่านั้นเองนะคะ ก็จะมีหลายสีมากเลยนะคะ หัวสีม่วง หัวสีเหลืองนะคะ พกไปไหนชงไปไหนก็ดูแบบกิ๊บเก๋มากเลยนะคะ แล้วก็หัวสีชมพูนะคะ แล้วก็มีหัวสีส้มอีกนะคะสำหรับโปรโมชั่นซื้อสี่กระปุกขึ้นไปนะคะ สี่กระปุก หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาท บวกกระบอกน้ำเช็คหนึ่ง หนึ่งขวดนะคะ เลือกสีได้ เลือกสีได้ สะสมได้เป็นคอลเลกชันได้ สั่งบ่อยๆก็แนะนำให้ซื้อโปรใหญ่ไปเลยก็คือโปรอ่า โปรสิบแถมห้า ก็จะมีกระบอกเช็คให้ทั้งหมด สามชิ้นนะคะ สามชิ้นนะคะ โอ้ย มองไม่เห็น <laughs> ไม่มีใครทักทายก็เลยใช่ไหมอ่ะมาเข้าเรื่องกันเลยนะคะสำหรับน้องไพรนะคะไพรนมสด ของสินค้าใหม่ของแบรนด์ Cherchom เรานะคะเป็นของแบรนด์อ่า Cherchom เลยเจ้าของเดียวกันกับ Colla Zinc plus C นะคะก็คือนี่เลยนะคะไพรนมสด Cherchom นะคะนี่มาแล้ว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 แล้วก็จวนจะหมดแล้วแล้วก็เปิดรับตัวแทนจำหน่ายล็อตแรกรุ่นแรกอยู่นะคะซึ่งมีทองแถมนะคะทองแจกแล้วก็ส่วนราคาขายปลีกเองก็มีโปรโมชั่นนะคะโปรโมชั่นยั่วๆเลยซื้อซื้อสองแถมหนึ่งนะคะซื้อสองแถมหนึ่งแบบนี้สองแถมหนึ่งนะคะราคาห้าร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นหนึ่งหลอดสองร้อยเก้าสิบนะคะขนาดร้อย ร้อย มิลลิลิตร นะคะส่วนซื้อสองแถมหนึ่งมันห้าร้อยแปดสิบบาทตกหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบสามบาทเท่านั้นเองนะคะเป็นบอดี้เซรั่มนะคะเซรั่มเข้มข้นเลยนะคะอ่าด้วยสารสกัดจากนาโนไวท์นะคะกูต้านะคะกูต้าอาบูตินซึ่งปกติอาบูตินเราจะใส่แค่เราจะเห็นเครื่องสำอางที่ใส่อาบูตินแค่เป็นพวกครีมนะคะครีมทาหน้าทาฝ้าทากระก็จะเป็นใส่อาบูตินเข้าไปแต่นี่เราใส่อาบูตินเข้าไปในโลชั่นนะคะซึ่งสารสกัดนี้เขาใส่แต่ใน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  ครีมที่เป็นผิวหน้าเท่านั้นแต่ว่าเราใส่สารสกัดอาบูตินเข้าไปในโลชั่นในบอดี้เซรั่มนะคะแล้วก็วิตามินซีเข้มข้นกลูต้าเข้มข้นนะคะไพลโสมนมสดนะคะสมุนไพรไทยๆนะคะก็จะมีไพลไพลก็คือช่วยปรับสภาพผิวให้ขาวลดอาการแพ้ต่างๆนะคะโสมก็คืออ่าของเกาหลีเลยนะคะก็ช่วยให้ผิวกระจ่างใสนะคะผิวลื่นผิวนิ่มนุ่มนวลทุกอย่างเลยนะคะ สารสกัดเด่นๆพวกวิตามินต่างๆนะคะมีทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็มี คอลลาเจนจากน้ำนมด้วยนะคะซึ่งเป็นสารสกัดหลักของไพรนมสดนะคะอยากจะบอกว่าไพรนมสดของเรามีมาเมื่อสี่ปีสามปีที่แล้วแล้วแล้วก็ตอนนี้เรากลับมาอ่าทำใหม่นะคะแล้วก็ปรับแพ็กเกจจิ้งใหม่ปรับโปรโมชั่นใหม่ปรับราคาใหม่หมดเลยนะคะด้วยโปรโมชั่นซื้อสองแถมหนึ่งนะคะเดี๋ยวก็ให้ดูเนื้อเลยนะคะเดี๋ยวขอ อนุญาตเก็บผมแป๊บนึง มองไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยค่ะที่รักจ๋า <laughs> มองไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยนะคะ เนื้อของเราก็จะเป็นสีเหลืองๆนะคะซึ่งเขาเรียกว่าโลชั่นน้ำแตกนั่นเองนะคะ ทาแล้วจะแตกตัวเป็นน้ำนมนะคะสีเหลืองเป็นสีของไพลอยู่แล้วนะคะ แบบนี้นะคะ เห็นไหม ไม่มีทางที่จะเหนียวเหนอะหนะนะคะ ไม่มีทางที่ทำให้ร้อนผิวหรือว่าเหนียวเหนอะหนะผิวไม่ซึมไวนะคะมันเป็นเซรั่มเป็นบอดี้เซรั่มนะคะก็จะซึมไวแล้วก็อ่าไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะแล้วก็บำรุงแบบเข้มข้นเลยสามารถผสมกับโลชั่นทั่วไปที่เราใช้ หรือว่าจะใช้เพียวๆก็ได้นะคะก็จะขาวไวนะคะ ทาหลังอาบน้ำเช้าเย็นนะคะ ข้างที่ทาเห็นไหม ผิวจะดูฉ่ำๆนะคะ อันนี้หน้าหน้าก็ทารองพื้น ส่วนผิวกายก็ไม่ได้ทา ซี ซี ดี ดี อะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ ก็เพิ่งมาทาโลชั่นในไลฟ์สดนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าข้างที่ทานะคะ ข้างที่ทาข้างนี้นะคะ ผิวจะดูใสขึ้น ชุ่มน้ำขึ้นนะคะ ฉ่ำขึ้นนะคะ ส่วนข้างที่ไม่ทาก็จะดูคล้ำๆนิดนึงนะคะ เห็นไหม ซึมหายไปหมดเลยนะคะ เขาเรียกว่าโลชั่นน้ำแตกนั่นเองนะคะ โลชั่นไพนมสด Cherchom นะคะ ทาแล้วแตกตัวเป็นน้ำนะคะ อ่า ข้างนี้นะคะ อ่า ทาแล้วผิวเราจะฉ่ำๆเงาๆวาวๆเลยนะคะ ไม่เหนียวเนอะหนะทำให้เย็นสบายผิวปลอบประโลมผิวนะคะ ใครไปทะเลมาตากแดดมานะคะ ผิวไหม้ผิวคล้ำนะคะ ตัวนี้มีอ่า มีสารสกัดที่ช่วยทำให้ผิวเย็นด้วยนะคะ ทำให้ผิวเย็นด้วยนะคะ ลดการอักเสบของผิวด้วยนะคะ แล้วหอมมากๆเลยนะคะ หอมแบบ น้ำหอมเคาน์เตอร์แบรนด์เลยนะคะ ทาสองข้างแล้วผิวฉ่ำเลยนะคะ ผิวฉ่ำ มาก นะ ผิวจะฉ่ำขึ้นมาเลยนะคะ ทาแค่นี้เองนะคะ ทุกๆวันหลังอาบน้ำนะคะ เป็นบอดี้เซรั่มนะคะ บำรุงเข้มข้น บำรุงผิวนะคะ ดูแลผิวชั้นนอก ส่วนผิวชั้นในเรานะคะ ทานคอลลาเจนได้รับ ได้รับอ่าอานิสงส์แน่นอนนะคะ ผิวชั้นในก็คือจะผิวลื่น เรียบ เรียบ เรียบลื่น อิ่มน้ำไม่ขาดน้ำดูฟูนะคะ หน้าแขนหน้าขาดูลื่นนะคะ ผิวดูสดใสเปล่งปลั่ง ไม่แห้งไม่เหี่ยวแต่งหน้าติดทนนาน อันนี้เป็นผลคอลลาเจน แต่ผิวชั้นนอกนะคะ ผิวชั้นนอกก็ให้บอดี้เซรั่มนะคะ ไพนมสด Cherchom ดูแลสาวๆนะคะ โดยโปรโมชั่นซื้อสองแถมหนึ่งนะคะ ซื้อสองแถมหนึ่งเดี๋ยวทาอีกก่อน หอมมาก หอมมากเลยนะคะ ไม่ฉุนนะ เป็นไพเป็นไพเป็นโสมที่ไม่ฉุน เหมือนยี่ห้ออื่นนะคะ ใครที่ได้ลองอ่าพวกพวกไพพวกโสม พวกยี่ห้ออื่นจะแบบเหม็นๆฉุน ของเราไม่เหม็นไม่ฉุนนะคะ ของเราไม่เหม็นไม่ฉุนเลยนะคะ ทาแล้วแตกตัวเป็นน้ำนม ทำให้ผิวดูฉ่ำวาวนะคะ ขาวเลย ไม่ต้องทา ซี ซี ดี ดี นะคะ ก็ผิวก็จะฉ่ำนะคะ ผิวสุขภาพดีนะคะ นะคะ เข้มข้นนะคะ เนื้อครีมเข้มข้น แล้วก็ซึมไวนะคะ เข้มข้นแต่ซึมไว เป็นน้ำๆเลยนะคะ ทาเข้าไปเลย วันนี้ยังไม่ทาครีมนะคะ อาบน้ำเพิ่งเสร็จแล้วก็แต่งหน้านะคะ แล้วก็ทาครีม ทาก่อนนอนในห้องแอร์นะคะ รับรองว่าหอมฟุ้งทั่วห้องเลยนะคะ จนสามีทักแน่นอนนะคะ เพราะว่าสามีที่บ้านก็ทักว่าเอ้ย หอมจังเลยนะคะ ตัวหอมเรากลายเป็นแบบเป็นแบบเป็นเราคนที่ตัวหอมเลยนะคะ เป็นหอมแบบน้ำหอมอ่อนๆนะคะ เป็นหอมแบบหอมสดชื่น หอม fresh fresh นะคะ ไม่ฉุนแน่นอนนะคะ F กันได้เลยนะ ซื้อสองแถมหนึ่งนะคะ ซื้อพร้อมคอลลาเจนก็ได้นะคะ ส่งรวดเดียว ส่งรวดเดียวเลยนะคะ ซื้อหนึ่งหลอดนะใครอยากลองก็หนึ่งหลอดสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ มีค่าส่ง แต่ว่าถ้าซื้อสอง แต่ถ้าซื้อโปรโมชั่นซื้อสองแถมหนึ่งนะคะสองแถมหนึ่งเพียง ห้าร้อยแปดสิบบาทเท่านั้น อยากให้เราสาวใช้ใช้สุดคุ้มเลย ใช้ต่อเนื่องขาวต่อเนื่องนะคะ ซื้อสองแถมหนึ่งนะคะ แบบนี้ นี่นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ได้สามหลอดนะคะ ในราคาห้าร้อยแปดสิบบาท พร้อมส่งฟรี ตกเฉลี่ยแล้วหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเลยสำหรับน้องไผ่น้องใหม่ของเรานะคะอ่าซื้อโปรโมชั่นคุ้มกว่า หรือหรือใครจะซื้ออ่าโปรโมชั่นซื้อสิบแถมห้าหารกันกับเพื่อนแบ่งกับเพื่อนได้สิบแถมห้า สองพันสามร้อยบาท เฉลี่ยแล้วตกหลอดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองนะคะโปรโมชั่นอ่าบอดี้เซรั่มนะคะหลอดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองนะคะหนึ่งหลอดร้อยกรัมนะคะ ใช้ได้ประมาณประมาณครึ่งเดือนน่าจะได้แต่ถ้าใครทาบ่อยก็จะหมดไว แต่ถ้าใครประหยัดใช้ทากับพวกโลชั่นทั่วไปโลชั่นตามท้องตลาดนะคะ ก็ได้เลยนะคะ ก็แต่ตัวนี้จะเป็น active เข้มข้นไปผสมในโลชั่นที่เราทาเป็นประจำได้เลยนะคะ ผิวก็กระจ่างใสเหมือนกันเลยนะคะ แต่ถ้าทาเพียวๆก็ผิวก็จะใสไวขาวไวนะคะ ใสขึ้นขาวขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามากินคอลลาเจนกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเอาน้องไพไว้นะคะ บางคนอยากซื้อทั้งไพทั้งอ่าทั้งอะไรนะ ทั้งคอลลาเจนก็แนะนำไปเลยโปรสอง สองฟรีหนึ่งนะคะสองฟรีหนึ่งทั้งคอลลาเจนแล้วก็ไพแบบนี้นะคะ อ่ะ ทั้งคอลลาเจนและไพแบบนี้นะคะ คอลลาเจนสองฟรีหนึ่งหนึ่งพันนะคะ คอลลาเจนสองฟรีหนึ่งหนึ่งพันไพสองฟรีหนึ่งหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบบาท รวมเซตนี้หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบบาทเท่านั้น สวยผิวสวยทั้งภายนอกและภายในนะจ๊ะ วันนี้ก็ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครต้องขออภัยทีเพราะว่าไลฟ์สดไม่เห็นคอมเมนต์เลย ไม่มีใครคุยกับก๊อตเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่า Facebook เป็นอะไรผิดพลาดประการอะไรนะคะ อ่ะเดี๋ยวกินคอลลาเจนกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้กินกับน้ำทับทิมดีกว่าจะได้สดชื่นตอนเช้านะคะ ก็ของซีวิตนะคะสาวๆเป็นเคล็ดลับของสาวๆเลยว่าทานแล้วผิวใสขึ้นจริงๆนะคะ ทานยี่ห้อไหนไม่เห็นผลนะคะ ลองเปลี่ยนมาทุกยี่ห้อ ลองเปลี่ยนใจไปที่ยี่ห้ออื่นนะคะ ทานยี่ห้อไหนไม่เห็นผลมาทาง Colla Zinc plus C นะคะ รับรองเลยนะคะ ผิวย้อนวัย ผิวดูกระชับ ไม่แก่กว่าไม่ไม่แก่กว่าวัยนะคะ อย่างก๊อตเองตอนนี้ สามสิบห้า แล้ว แล้วที่สำคัญเลยนะคะ เป็นเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพก็คือเรื่องผม เล็บ ข้อเข่านะคะ บางคนปวดหลัง บางคนปวดเข่า ปวดข้อต่างๆนะคะ แนะนำให้ทานเลยนะคะ ทานได้ทั้งครอบครัว ตั้งแต่อ่า ลูกสาวแม่ปู่ย่าตายายนะคะโอ้ย อ่ะเปิดยากมาก สามารถทานได้ทั้งครอบครัว ซื้อโปรโมชั่นใหญ่ไปเลย สิบแถมห้านะคะ สิบแถมห้าตก กระปุกละ สองร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาทเองนะคะ ใส่เข้าไปในขวดกระบอกเช็คที่เราแถมให้นะคะ มองเห็นกันไหมอืม แล้วก็ทานคอลลาเจน คอลลาเจนกระปุกนี้หมดแล้ว กระปุกนี้มีอยู่ <laughs> ถ้าเก็บกระปุกคอลลาเจนคงแบบเก็บได้เยอะมาก กระปุกนี้จวนจะหมดอีกแล้วนะคะ นะคะ หลายๆคนเปลี่ยนใจจาก Colla Zinc plus C ทานดีอยู่แล้ว เปลี่ยนใจไปทานยี่ห้ออื่น แต่สุดท้ายต้องกลับมาซื้อ Colla Zinc plus C เหมือนเดิม อันนี้ก็อ่านดูคอมเมนต์หรือว่าอ่านดูทักแชทนะคะ เอ้ย เรากลับไปกินยี่ห้อที่แบบใหม่ๆ กลับมาก็ต้องกลับมากิน Colla Zinc plus C เหมือนเดิม เพราะว่ามันไม่เห็นผลนะคะ ทานแล้วไม่เห็นผล ไม่รู้สึกอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ อ่า สุขภาพยังเหมือนเดิมนะคะ ยังปวดข้อเข่าเหมือนเดิมนะคะ หรือว่าผิวยังไม่กระชับนะคะ จุดด่างดำไม่จางลง คือจริงๆบางคนที่เขามีปัญหาเรื่องฝ้าแดดฝ้าลมนะคะ ก็ทาน Colla Zinc plus C แล้วรู้สึกหน้ากระจ่างใสขึ้น ผิวแข็งแรงขึ้นนะคะ ไม่ไวต่อแสงแดดนะคะ แล้วก็กู้ผิวค่อนข้างเร็วนะคะ อ่า อุ๊ย อันนี้ก็ลืมใส่ยางรองกระเด็นเลย จริงๆมันมียางรองนะคะ <laughs> มียางรอง อ่า คอลลาเจน เอ้ย มียางรองขวดน้ำ นี่ จริงๆมันต้องใส่ยางรองแบบนี้ นี่เห็นไหม ก็ลืมใส่ยางรองเข้าไป เดี๋ยวก็ใส่ก่อน ยางรองอยู่ไหนเนาะเนาะ ไม่เป็นไรค่ะ เช็คแล้วนะคะ หยดนิดนึงนะคะ ละลายไวนะคะ แต่ถ้าเป็นน้ำเย็นค่อนข้างละลายช้านิดนึงนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ ถ้าอยากให้ละลายไวก็น้ำอุณหภูมิปกติหรืออ่าน้ำอุ่นๆนะคะ สามารถละลายได้ไวนะคะ หมดเลยนะคะ เมื่อกี้ก็ใส่ไปสองช้อน เขย่าแป๊บเดียวนะคะ อ่า เขย่าแป๊บเดียว ละลายหมดแล้วนะคะ ทาน Colla Zinc plus C เป็นประจำช่วยเรื่องผิวสุขภาพได้ด้วยนะคะ ใครที่อยากสั่งตอนนี้โปรโมชั่นซื้อสองแถมหนึ่งโปรสามแถมหนึ่งบวกกระบอกเช็ค หรือใครอยากลองไพนมสด Cherchom นะคะ ดูแลผิว ดูแลผิวอย่างเข้มข้นนะคะ ด้วย body serum นะคะไพนมสด Cherchom นะคะ ก็ทักมาสั่งได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปดู Facebook ก่อนว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ก็ไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนสำหรับ สามสิบห้า คน สามสิบเก้า คนนะคะ ที่มาดูไลฟ์สด เดี๋ยววันหลังหาสินค้ามาแจกดีกว่าสำหรับแฟนแฟนตัวยงนะคะ แฟนตัวยงนะคะ คือเร็วนี้ก็จะมีทำกระเป๋ามาด้วยนะคะ เดี๋ยวเอามามาแจกแฟนตัวยงในแฟนเพจนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่อุดหนุนแล้วก็ติดตามนะคะ อย่าลืมซื้อสินค้าจากแหล่งที่น่าเชื่อถือได้นะคะ จากตัวแทนจากบริษัทนะคะ อย่าซื้อสินค้าใน Lazada Shopee นะคะ ปลอมทั้งสิ้นเลย เพราะว่า ราคามันแบบมันไม่ใช่อ่ะ มันถูกกว่าราคาส่งของบริษัทนะคะ เป็นไปไม่ได้เลย ไม่แน่ใจเขาเอาอะไรใส่เข้าไปข้างในนะคะ ตอนนี้เรากำลังกวาดล้างกันอยู่นะคะ อย่าหลงเชื่อนะคะ อย่าหลงเชื่อสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย